ลักษณะออฟฟิศซินโดรมแก้ยังไงดีนะคะ ง่ายๆเลยนะคะออฟฟิศซินโดรมคือการใช้ชีวิตการนั่งทำงานอะไรที่ซ้ำซากจำเจนะคะออฟฟิศซินโดรมค่ะคอบ่าไหล่หลังตึงนะคะ ง่ายๆไปนวดอย่างเดียวนะคะ ถ้ายุ้ยแนะนำก็คือให้ไปนวดนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องแบบนี้นะคะ ลักษณะของเส้นเอ็นนะคะ เส้นเอ็นเลือดนะคะ มันยึดหรือว่ามันอยู่กับที่มันเป็นก้อนแข็งเหนียวเนาะ ดังนั้นวิธีการนวดผ่อนคลายเนี่ยยุ้ยจะแนะนำให้ทุกคนไปนวดนะคะ อย่างน้อยเดือนละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เพื่อคลายเส้น คนที่ไม่เคยนวดเลยนะคะ หรือไม่นวดเนี่ย มันจะตึงนะคะ คอบ่าไหล่ตึงนะคะ กล้ามเนื้อมันเป็นพังผืด เลือดมันเดินไม่ได้นะคะ เส้นเลือดมันถูกหนีบอยู่นะคะ ตีบอยู่ หรือเส้นประสาทมันถูกกดทับอยู่นะคะ อยู่ในท่าเดิมในข้างนั่งนานๆ นั่งไขว่ห้างนานนะคะ เล่นมือถือนาน เล่นคอมนานค่ะ มันจะตึงจะยึดหมด ดังนั้นเนี่ยวิธีง่ายๆที่สุดนะคะ ใครตึงคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมให้ไปนวดนะคะ แล้วก็พยายามปรับอุณหภูมิร่างกายให้ตัวเองสมดุล ถ้าอยู่ในห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์เนี่ยยิ่งอยู่ในแบบที่เย็นๆนะคะ แล้วเราไปกินน้ำแข็งน้ำชานมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ชอบกินน้ำแข็งเลือดมันก็เลยเดินไม่ดีนะคะ ยิ่งทำให้คนที่อยู่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยยิ่งปวดหัวไมเกรนนะคะ เพราะมันจะทำให้เลือดเราหนืดเราข้นเนาะ กินพวกช็อกโกแลตกินของหวานเหมือนกันค่ะ เพิ่มน้ำตาล เส้นเลือดมันก็จะตึงจะเหนียว ดังนั้นค่ะ นวดนวดผ่อนคลายให้เส้นเลือดมันคลายก่อน แล้วพยายามถ้าอยู่ในห้องแอร์เนาะ ก็พยายามจิบน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ